สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะพี่ขาองค์แรกที่หนูจะประเดิมเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดแล้วก็มีเบี้ยแก้นะคะพี่เป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่นะคะเป็นของหลวงปู่บุญนะคะหนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะเส้นนี้จะมีตะกรุดอยู่สามดอกแล้วก็เบี้ยแก้สองอันนะคะพี่เบี้ยแก้สองอันตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอันเป็นสองอันตะกรุดหนึ่งสองสามสามดอกค่ะพี่นะคะ เป็นสายคาดเอวเก่าๆนะคะพี่ขาของหลวงปู่บุญนะคะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทอยู่นะคะพี่ขานะคะยาวอยู่ค่ะพี่ขาสายคาดเอวเส้นนี้ยาวอยู่นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเป็นสายคาดเอวพร้อมเบี้ยแก้พร้อมตะกรุดหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ได้นะคะพี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะแม่ค้าถ่ายให้ดูนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาจะเป็นข้อมือเป็นข้อมือเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดค่ะพี่เป็นหลวงปู่รอดนะคะพี่ขานะคะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่เบี้ยแก้เป็นสายข้อมือนะคะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนเล่มนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่มีดเก่าๆอย่างนี้ค่ะพี่ขาน่าเก็บสะสมไว้นะคะพี่ขานะคะเนี่ยค่ะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมอะไรด้วยนะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะอันนี้จะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเอาใส่ส่วนไหนข้อมือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาเดี๋ยวปรับลงแป๊บนึงส่วนอันนี้ไม่ทราบที่ค่ะว่าตะกรุดที่ไหนนะคะพี่มีรอยลงทองหน่อยๆนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าตะกรุดอะไรหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาได้มาใหม่ได้มาเพิ่มอีกแล้วนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กแบบนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะได้มาคู่กันนะคะ พี่ขากุมารค่ะหนูขอตัวละห้าร้อยบาทนะคะพี่กุมารนี้ขอตัวละห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาอันนี้ตัวที่หนึ่งจะเป็นตัวสีแดงห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นตัวที่สองเหมือนกันนะคะพี่ขาจะเป็นตัวสีเขียวค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาสนใจยังไงนิมนต์ไปคู่ก็ได้นะคะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะหมากทุยปู่เอี่ยมนี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระนปกค่ะไม่ใช่พระนปกพระกิ่งแต่ด้านหลังเป็นเหมือนปก <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะพี่หนูเองก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่กิ่งองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้นะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะ องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ อยู่ในกรอบอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่กิ่งองค์นี้นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นศิวลีนะคะพี่ด้านหลังเนี่ย จะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่มีฝังตะกรุดด้วยนะคะพี่จะมีฝังตะกรุดนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพรหมค่ะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมหลังเตารีดนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อพรหมหลังเตารีดนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาวัดท้ายน้ำปีหนึ่งห้าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อเงินองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ เขาเขียนว่ากรรมการด้านหลังอะค่ะพี่วัดดอนยายหอมเขาเขียนว่ากรรมการนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ค่ะพระกิ่งองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้เขาบอกว่าเป็นอุปคุปหลวงพ่อเกษมเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อพระไสย นะคะ เป็นอุปคุปหลวงพ่อพระไสยค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะพี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อแช่มนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเต่าค่ะพี่ขาเต่าปูหลิวค่ะพี่ขาวัดไร่แตงทองขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่เต่านี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะคะพี่ ไม่ใช่จอบเล็กดิจอบอะไรจอบใหญ่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้มันนะคะเป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่เหรียญจอบพ่อเงินห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ส่วนอันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะรูปหล่อกอกองค์นี้นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญพระพุทธชินราชหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมค่ะพี่เหรียญพระพรหมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่เหรียญพระพรหมจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดทอจุดหลังหนังสือนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดทอจุดหลังหนังสือจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้าส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะหลวงปู่บุญเป็นหลวงปู่บุญมีรอยจานนะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ได้มาสภาพนี้ค่ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อเขียวๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะคาบเป็นคาบอย่างนี้ตามภาพเลยนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ขาองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ซุ้มกอองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดชาวัดชำปางามเหรอจังหวัดฉะเชิงเทราห้าร้อยบาทนะคะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่อะค่ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ได้นะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ค่ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพระพุทธพระนอนนะคะพี่นะคะทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาได้มาคู่กันนะคะพี่ขาพระง่างตาแดงนะคะพี่ขามีตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ตัวผู้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็เอาไปได้นะคะพี่ขาอันนี้คือตัวผู้หกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้คือตัวเมียค่ะพี่ขาเปิดไว้ที่หกร้อยบาทราคาเท่ากันเลยนะคะพี่สนใจยังไงก็เอาไปได้นะคะพี่ขาเอาไปคู่เลยก็ได้ค่ะพี่ขานะคะเพราะส่วนมากจะอยู่เป็นคู่กันนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาหรือว่าถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ